โอเคครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา เปิดของดองนะครับ ในเกาหลีกันนะครับ ก็สำหรับอันเนี้ยผมจะเก็บไว้ประมาณน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วก็ สะสมไว้นะครับ ไว้เปิดทีเดียว ซึ่ง มีหลายๆคนในกลุ่ม FIFA เกาหลีนะครับ ได้ตำนานกันเต็มไปหมด แต่ผมแม่งไม่ได้เชี่ยอะไรเลยนะครับ คือแบบไม่ได้จริงๆ ได้แต่แบบของแบบไม่ดี แต่เราก็มาดูกันแล้วกันว่าในระดับคนที่ดวงไม่ค่อยดีเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็อันนี้จะเป็นทั้งหมดเลยนะครับ ที่ได้มาจากการดองอาทิตย์เดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเราได้อะไรกันบ้าง อ่ะโอเค กดรับแม่งหมดเลย กดรับทีละอันทำไม ต้องกดหมดเลยดิ หมดเลยมันก็เร็วกว่าดิ เอ้าทำไมกดไม่ได้ โอ้โห ต้องกดทีละอันด้วย งานละ อย่างเยอะ แล้วเมื่อไหร่จะหมดเนี่ย ทำไมมันกดรับพร้อมๆกันไม่ได้วะ อันนี้มันจะเป็นคลับที่ผมอยู่ในเซิร์ฟเกาหลีจะเป็นคลับของกลุ่ม FIFA Online 3 Korea by Player นะครับ มันไม่ใช่ของผมนะครับ แต่ว่าคลับน่าจะเต็มแล้วตอนนี้นะ แล้วก็ใครที่กำลังหา ID ก็ดูได้ที่เว็บ playpoint.info นะครับ ถ้าเกิดว่ามี ID มาเพิ่ม เขาน่าจะประกาศไว้ในเพจของ Playpoint นะครับ ยังไงก็ตามข่าวกันดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้คนมาเล่นเกาหลีเยอะนะครับ ID มันก็หมดนะครับ ต้องรอเขาสั่งเพิ่มมาก่อนนะ รอทำเพิ่มมาก่อน แต่ว่าเอาจริงๆแล้วผมไม่คิดว่าผมจะได้ตัวอะไรดีๆสักเท่าไหร่นะ เพราะว่า MP มันก็น้อยนะครับ แล้วก็ ของที่ได้แม่งก็มีแต่พวกแบบปี 2011 อะ แล้วก็แบบเด๋อๆอะ เซ็งเหมือนกัน ต้องมานั่งกดทีละอันนะ ส่วนสำหรับใครที่ดู YouTube อยู่กำลังมีความคิดที่ว่าไอสัตว์มึงลีลาเยอะนะครับ ก็ ปิดเสียงก็ได้นะครับ หรือกดกอนะครับ ทำตัวให้ฉลาดฉลาดนิดนึงนะ 30M ขึ้นก็คุ้มแล้ว บางคนได้เป็น 50 100M ไม่ใช่หรอ เติม 6,000 ได้โด XI คุ้มหรือเปล่า ผมว่าคุ้มอยู่เหมือนกันนะ คุ้มครับ โด XI นี่ตัวเป็น 1000M เลยนะครับ ผมเปิดได้ลุงเบิกนะครับ จริงๆไม่ค่อยอยากจะคุยเท่าไหร่นะ ว่าในเกาหลีผมก็ได้ XI หลายตัวเหมือนกันนะฮะ ได้มา 4-5 ตัวแล้วนะ อยู่เกาหลีไม่ค่อยเจ๊งไง ก็เจ๊งนั่นแหละ เจ๊งบ้าง แต่ว่ามันก็แบบ เฮ้ย ทำไมมันขึ้นเฟลอ่ะ อ๋อ นึกว่าเป็นอะไร ฟึบ ฟูบาซ่า engine ใหม่ดีหรือเปล่าก็น่าใช้เหมือนเดิมแหละฮะบาซ่ามันเป็นทีมที่น่าใช้มากอยู่แล้ว เยอะมากเลยเนี่ยดองไว้อาทิตย์หนึ่ง มัน on 3ชั่วโมงไงจะเป็นกิจกรรม on 3ชั่วโมงมันจะได้ของสุ่มกันไปนะครับซึ่งของก็มีโอกาสได้การ์ด World Legend World Best หรือว่าการ์ดตำนานแมนยูด้วยนะครับในเซิร์ฟเกาหลีนะครับ อันนี้ก็จะเสียเวลานิดนึงนะครับ เติมเท่าไหร่ไม่ได้เติม อันนี้มันเป็นของฟรีครับ ให้มาดูเฉยๆว่าของฟรีในเกาหลีเป็นยังไงไงนะครับเพียงแค่ on 3ชั่วโมงนะครับ แล้วเราเดี๋ยวลองไปเทียบกับเซิร์ฟไทยดูนะครับ เดี๋ยวจะดู MP ด้วยว่ารวมกันได้ครบ 40,000 หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ของ 40,000 MP มันจะค่อนข้างคุ้มนะ VIP ได้อะไรได้เข้าขับนะครับเข้าขับ add ไลน์ add ทุกอย่างนะครับแล้วก็เข้ากลุ่ม V นะครับ ซึ่งมีอะไรเด็ดๆพี่ก็จะมาเล่าให้ VIP ฟังก่อนนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ทุกๆ5คนนะทุกๆ5คนจะมีการจับฉลากจับรางวัลนะครับ คนที่ได้รางวัลก็เลือกเอาว่าจะเอาเป็นบัตรทู 1,000 บาทนะครับหรือว่าเป็นจอย Xbox 360 แบบมีสายนะครับก็เลือกก็ได้นะครับ1ใน5คนนะเยอะนะ 20% นะครับ โอกาสติดเฮ้ยโอกาสได้เยอะกว่าตีบวก5อีกจริงๆ ได้เป็น V ด้วยได้จอยฟรีด้วยนะครับ เหมือนเป็นฟรีอะไรประมาณนี้ แจกเถื่อนจังคือผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นแบบ ดีเจคนอื่นเขาไงก็เลยแจกของแทนนะ เป็นการขอบคุณ กูขี้เกียจกดแล้วเนี่ย แม่งโคตรเยอะเลย เซ็งว่ะ นานเกิน ทำไมเว็บ joystickthai.com เข้าไม่ได้เข้าได้ดิครับผมยังเข้าได้ปกติเลยครับอาจจะพิมพ์ผิดหรือเปล่า เติม300ได้ 85M คุ้มหรือเปล่าก็คุ้มอะมั้ง น่าจะคุ้มอะแหละ ไม่รู้หรืออยากอวดครับ เก็บเงินปลายทางไม่ได้ครับเก็บเงินปลายทางต้องไปสั่งที่ Lazada ครับ ซึ่งมันก็จะราคาแพงกว่านะครับ แล้วก็ช้ากว่านะครับก็ลองเลือกดูนะครับ นานอ่ะไอ้กล่องเทานี่เดี๋ยวค่อยรับแล้วกันนะ <laughs> ขี้เกียจกดแล้ว ส่วนใครที่กำลังคิดจะพิมพ์บ่นในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนะฮะ ปุ่มกอมีครับ ใช้เป็นประโยชน์นะปุ่มเร่งความเร็วก็มีนะ โอเคครบสักทีนะครับ อันนี้จะเป็นของทั้งหมดที่เราได้นะครับ นี่คือทั้งหมดเลยนะครับที่ได้นะฮะ แล้วก็เงินเนี่ยเงินผมได้มาประมาณเท่าไหร่เนี่ย 12M 12M บวกอีก6เป็น 18M นะครับเงินได้ไปแล้ว 18M นะครับแล้วก็เปิดอะไรก่อนดี อะไรก่อนดีวะ อ่ะเปิดการ์ดก่อนแล้วกันนะครับเปิดการ์ดก่อนแล้วกัน คือแต่ประเด็นคือผมได้แต่กล่องขยะค่อนข้างเยอะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกรวมปีหรือว่าเป็น 14W วะ บวก2ถึงบวก5นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรตัวแรกโพะ เกาหลีบวก2นะครับ อ่ะใบที่2ครับอันนี้จะเป็น 10U นะครับ 10U อาจจะได้กาเลตเบลก็ได้นะท็อป100ด้วยนะฮะไม่ธรรมดา แม่งได้สักกากเชียว อ่ะอันนี้ครับจะเป็น08แดงนะครับ ตอเลส โอ้โห <laughs> กูว่าแต่ละตัวนี้มันไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนะครับ ยังไม่เกิน2ล้านเลยอ่ะนะครับอันนี้จะเป็น W6 นะครับ W6 นะครับ อ่ะมาวิเอล่า โอ้โห คือใครเนี่ย ใครไม่รู้นะครับอยู่ปารีสนะปี W6 ปารีสมันเก่งหรือยังก็ไม่รู้เปาเลต้าโอ้โหนี่ได้ระดับตำนานเลยนะเนี่ย ดีใจสุดๆหมดละ ไม่เหลือของดีแล้วต่อไปเป็นปี11แล้วฮะเช็ด ได้แพงกว่าแบบกล่องไอการที่มันดีๆอีกโรนัลโดนะปี06เฮ้ย หุย โมดิตบวก4 32M เลยเหรอ เฮ้ยแพงเหมือนกันนะฮะถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับนี่แค่นี้ก็กำไรแล้วมั้งเนี่ย ตกใจหมดบวก5เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เพราะว่ามี life boost อยู่ด้วยไงนะถ้าบวก5กูว่าแตกแน่ๆนะครับ <laughs> อ่ะโอเคเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวบวกไม่บวกเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ดูอารมณ์ก่อนอ่ะอันต่อไปครับ เชด ชิลูบวก3ตัวละ4ล้านเนี่ย ถึงเหรอวะฝีมือไม่น่าถึงนะผมว่า แล้วก็ลูกากูนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ครับคือถ้ามันเกิน50ล้านมีคนบอกเกิน50ล้านก็ใช้ได้ใช่ไหม โอเค อ่ะเปิดกันต่อแล้วกันครับ คือจะบอกว่าชิลูนะครับเก่งไม่เก่งนะครับลองไปดูในคลิปย้อนหลังที่ผมแข่งรายการของ FIFA Korea by Player ดูนะครับ ว่าชิลูมันเก่งหรือเปล่าเพราะว่าผมเล่น Full Team Arsenal นะลองไปดูย้อนหลังใน Channel ได้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าตอนนี้นับเงินรวมกันเนี่ยเราได้เกือบ 50M แล้วก็ถือว่า ใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ลิงก์ YouTube ไม่มีครับ YouTube จะเป็นย้อนหลังครับ ก็ถ้าใครได้ผ่านมาดูก็เวลาที่ผมเปิดกล่องผมจะมาเปิดสดใน Talk Talk นะครับ แล้วก็จะเป็นคลิปลง YouTube เอานะครับ ตำนานอ่อนนี่เฮแม่ง คือจะบอกว่าในเกาหลีอ่ะ คนไทยที่มาเล่นในเกาหลีนะครับ ได้ตำนานเพียบเลยนะ หลายคนมากเลยนะครับ อันนี้แพงสุดก็เป็นโรนัลโดนะครับ 16M มา อัลบ้านะครับ แล้วก็โอ้โหเนม่าใช้ได้เหมือนกันนะ ก็ถือว่ามีเงินใช้อะเอาเงี้ย ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้เติมนะครับ ถ้าเป็นคนที่ไม่อยากเติมนะครับ เล่นในเกาหลีจะน่าจะมีความสุขนะ กับการที่แบบได้นักเตะ ราคาหลักล้านนะครับ ก็เลือกดูเอา แต่ผมว่ายังไงเซิร์ฟไทยก็เล่นสนุกสุดนะ ด็อกบาร์ตัวละ 4M ชิวๆ ระบบแลกเปลี่ยนของเกาหลีลุ้นตำนานมันเอาออกไปแล้วครับ ต้องรอมันปรับปรุงก่อนครับ เดี๋ยวอนาคตก็น่าจะมา ฟานเดอร์ซา เหลืออะไรอีก อันนี้ U10 เอ้ย W10 อันนี้ก่อนแล้วกัน อัพลง YouTube วันไหน น่าจะเป็นวันนี้เลยครับ มาโรนัลโด ฟึบ นาวโดนะครับ ไอสัตว์นาวโดเหมือนกัน ขาด RO นำหน้า เฮ้ย ทีมเต็มอะไรเนี่ย บาโวนะครับ กูว่าอุตส่าห์ดีใจ นึกว่าตัวแพง อ่ะ เดี๋ยวแลกตัวทิ้งก่อนแล้วกัน อันนี้มันคืออะไร อันนี้ตีบวก เดี๋ยวแลกตัวทิ้งก่อนแล้วกันครับ หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว แล้วก็จะมีพวกการ์ดแบบเด๋อๆอีกนะครับ แล้วก็จะมี MP ผมไม่แน่ใจว่ามันมีครบ 40,000 หรือเปล่า แต่คิดว่าไม่น่าจะถึงนะ เดี๋ยวค่อยไปดูนะ FIFA เกาหลีโหลดนานหรือเปล่า สำหรับผมไม่นานนะ ก็เปิดทิ้งไว้ทั้งคืนเลย เดี๋ยวมันก็เสร็จเองครับ ไม่นานหรอก เดี๋ยวนี้เน็ตมันเร็วตาย ไม่นานเท่าไหร่ครับ ไม่ต้องแปลง VPN แล้วด้วยครับ ไปดูในกลุ่มแล้วเจ็บใจ อย่าดูเลยในกลุ่ม FIFA online 3 Korea by Player นะ แม่งมีแต่คนได้ของดีๆนะครับ กลุ่มแค่ 17,000 อะ แต่ของดีทุกวันอะ แบบดีกว่าเซิร์ฟไทยอีกอะ จริงๆนะ เซิร์ฟไทยกลุ่มแม่งคนประมาณ 200,000 แม่งนานๆชาติหนึ่งอะ แม่งจะมีคนมาโพสต์อะไรดีๆสักทีหนึ่ง นะครับ ของกลุ่มเกาหลีนี่มาทุกวันนะครับ กุนหลงกุนลิด มัตเทอุส อะไรแบบเนี้ยมาทุกวัน อ่ะโอเคครับ การ์ดเราเปิดหมดไปแล้ว ทีนี้เราก็จะเหลือ เป็นพวกไอเทมนะครับ เป็นไอเทม ก็ยังเหลืออยู่นี่ เปิดให้หมดเลยแล้วกันนะครับ เผื่อได้ตำนาน แล้วก็มี W10 ด้วยนะครับ ของไทย คิดว่าน่าจะอัพช่วงเดือนมีนาถึงเมษานะครับเพราะว่าสิงคโปร์เขาประกาศมาแล้วว่าเดือนมีนาจะมีการอัปเดตซึ่งของไทยก็อาจจะช้ากว่าประมาณอาทิตย์2อาทิตย์มั้งนะครับมั้ง ก็ต้องรอดูกันนะครับแต่ดูจากที่เห็นพี่แว่นโพสต์อะไรสักอย่างเนี่ยน่าจะเป็นการถ่ายทำเกี่ยวกับ engine ใหม่นะครับเพื่อกระตุ้นให้คนกลับมาเล่นมากขึ้น นะครับคิดว่ามันก็คงใกล้แล้วแหละนะครับ คิดว่าใกล้แล้วนะครับ เพราะถ้ามันไม่ใช่ engine ใหม่พี่แกคงไม่ตื่นเต้นขนาดโพสต์รูปที่มีคนแล้วไม่มีอะไรเลยหรอกนะฮะ เดาเอานะเดาล้วนๆ เพราะว่าช่วงนี้คนมันไหลไปเล่นเซิร์ฟเกาหลีเยอะไงนะครับ ของไทยก็ต้องดึงกลับมาหน่อย ไอสัตว์นี่มึงแบบอ๋อนึกว่า W10 กำลังจะบ่น อ่ะอันนี้ก่อนแล้วกันฮะ top 50 W10 นะครับอีกวาอินอาจจะมาก็ได้นะถ้ามาจะได้เอาไปทำรีวิวนะครับ ซึ่งเข้าไทยอาจจะเป็นช่วงกลางปี โอ้โห ตอเลส W10 นะครับตอเลส ตัวยังไม่ถึงล้านเลย คือผมจะบอกว่าผมเปิดแพ็ค W10 มาหลายครั้งมากนะแต่ว่าแม่งไม่เคยได้ตัวแพงๆเลย ไม่เคยได้เกิน 20M แพ็ค W10 ในเกาหลีเป็นแพ็คเดียวที่เปิดเราเจ๊งตั้งแต่เคยเล่นมา ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูของฟรีกันบ้างครับเติมเราเจ๊งมาดูของฟรีว่าจะได้หรือเปล่า แพงสุดก็อีกวาอินนะครับ100 ล้านเก่งกว่าตอเลส08แดงนะครับเก่งกว่านะครับ มา เดียร่าชไนเดอร์ครับ มาสเคลาโนฮอนดะ ยามาฮ่า ไม่ใช่เลยสัตว์ โทนี่โคลสนะครับแล้วเตโกซิลวา เลสกอตนะครับ กูว่ากูต้องไม่ได้อะไรแน่ๆแม่งออกมาทรงเนี่ย หลักแสนแม่งยังไม่ค่อยจะถึงเลย โอ้โห เฮ้ย โดเรมอน <laughs> ชวายสไตเกอร์มานะครับ 38 ล้าน เก่งเปล่าวะ ก็คุ้มนะคุ้มอยู่เหมือนกันคุ้มอยู่เหมือนกันนะอันนี้จะเป็นแค่การฟรีเท่านั้นนะครับ ซึ่งชวายสไตเกอร์นี่อันดับ3เลยนะอันดับ3ที่แพงที่สุดของชุดนี้เลยนะครับ W10 นะครับ ก็ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันแพงเดี๋ยวค่อยไปดู stat เอาแล้วกันเนี่ย น่าจะเล่นเป็น CMD เดี๋ยวเอาไปลองใช้ดูนะเดี๋ยวลองใช้ดูเดี๋ยววันหลังจะ stream แล้วกันนะ แล้วก็อ่ะการ์ดหมดแล้วนะครับ การ์ดหมดแล้วมันก็จะเหลือแค่ เป็นแพ็คใช่ไหม แพ็กเกจก็จะมีพวกแบบ เป็นเหมือนเป็นพวกกล่อง lucky อะอะไรประมาณนั้นนะครับ น่าจะมีอันนี้ได้มา4อันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ อ่ะ เปิดไป MP ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูทีหลังครับ เฮ้ยเชด จัดว่าใช้ได้นะเนี่ย อันเนี้ย ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ ปี11 ไม่ค่อยเท่าไหร่ เชดมาอีกใบหนึ่งฮะ อ่ะ หมดละ แล้วก็ อะไรอีก อันนี้นะครับ อันนี้ มันมีแต่พวกการขยะ <laughs> เพราะว่าปีเก่าๆในเกาหลีมันถูกมากอะโอ้โห คือเลือกตัวได้1ตัวในปี08ใช่ไหม ตัวที่แพงที่สุด อะไรแบบนั้นปะ หรือแพงสุด7อันดับแล้วสุ่มเอา ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องลองไปดูนะครับ กล่องเท่าไหร่มันเป็นของฟรีครับ ที่นั่งเปิดอยู่เนี่ยคือของฟรีหมดเลยนะครับ ไม่มีอันไหนเสียตังค์สักบาทนะ ไม่มีเสียตังค์สักบาทนะครับ อ่ะ หมดยัง ยังนะครับ อ่ะ นี่แล้วกัน 14 ทีท็อป 30 นะครับ ถือว่าเป็นของดีใช้ได้เหมือนกัน เผื่อได้โรนัลโดนะครับ ฟึบ อีกอันหนึ่ง ดีสุดจริงเหรอ โอ้โห น้ำตาจะไหล อันนี้จะเป็น W6 ท็อป 50 นะ แล้วก็เหลืออะไรอีก ไอ้ที่ได้จากกิจกรรมเนี่ย เอาเป็นว่า เหลืออย่างนี้อีกอันหนึ่งครับ ยังไม่หมด ยังไม่หมด เยอะจริงๆ 14 ทีแพงเยอะสุดใช่ครับ 14 ทีนี่น่าเปิดที่สุดครับ แพงเยอะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อันนี้น่าเป็นเลือกได้ตัวหนึ่งรวมปีนะ ถ้าได้ปี 15 ก็คงดี ไอสัตว์ได้ปี 2010 แพงสุดมึงใครเนี่ย แพงสุดแม่งใครวะ เดี๋ยวค่อยไปเปิดดูแล้วกัน คือกากสุดเลยอ่ะ 2010 อ่ะ ถ้ามาได้2อันอย่างนี้แม่งก็ ยังไงอยู่เหมือนกันนะฮะ แพงสุดตัวละ 900,000 ไม่ไหววะ อ่ะ เปิดทิ้งไป แถมไม่ได้อีกนะครับ ได้เมสซี่ เปิดยังไงก็ไม่มีแสงอะ เมื่อไหร่ของไทยมันจะมี moment แบบนี้มั้งวะ เปิดการ์ด top 10แล้วไม่มีแสงอะไรแบบนี้ต็อตติ06นะครับ ตัวที่มีเคยมูลค่าถึง 30M นะตัวเนี้ย สมัยนานมาแล้ว เป็นตัวที่แบบโอ้โหหลายคนแม่งอยากได้มากโอ้โหเก็บตังค์ซื้อต็อตติ06เจ้าชายหมาป่านะครับปัจจุบันตัวไม่ถึงล้าน วีดิตนะฮะ อ่ะอันนี้มันไม่ใช่ไฮไลท์ครับไฮไลท์ของเราหมดแล้วหมดไปนานมาก เกาหลีนะครับ เอ้ยยังเหลือนี่ไงยังเหลือ14ที top 30อยู่นะครับอันนี้เป็นไฮไลท์นะครับ โรนัลโดนี่อ๋ออันนี้มันแพงสุดเนาะ จะดีใจทำไมเนี่ย อ่ะอันต่อไปครับ ตอเรส ลามอสมาแทนนะครับ แต่ลามอสผมใช้ XI ไปแล้วตอนนี้แล้วก็ W6 top 50อันนี้คือของฟรีหมดเลยนะครับของฟรีหมดเลยนะไม่ได้เสียตังค์สักบาทเลย ฟึบ แกรี่เนวิล นี่ตำนานมา2ตัวแล้วนะ ตั้งแต่เปิดมาเนี่ยแต่แม่งผิดปีไปนิดนึง อ่ะวีเอล่าครับ แพงสุด แสงไม่มานานมากเลย เนี่ยใบเนี้ยไฮไลท์สุดแล้ว ถูกสุดน่าจะเป็นใครวะตัว A ไม่แน่ใจว่าใครเหมือนกันตัว A กองหน้า ตัวละ2ล้านครับลากาเซตนะครับ ตัว2ล้านขอสัก20ล้านขึ้นก็โอเคแล้วนะครับมา top 30ฮะ ใบสุดท้าย บึ้ม แฮร์รี่เคนนะครับก็แฮร์รี่เคน14ทีถามว่าน่าใช้หรือเปล่าโอเคนะใช้คำว่าโอเคมากกว่านะเพราะว่า14ทีกองหน้าที่มันดูดีๆมันมีหลายตัวนะครับแฮร์รี่เคนก็เป็นตัวที่โอเคอะถ้าบวก5โหด นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นบวก1เนี่ยผมว่าเฉยๆนะ อ่ะหมดละสำหรับของฟรีนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันเงินสดๆมีทั้งหมด 18M นะครับ 18M แล้วก็นักเตะที่ได้เนี่ย ถูกๆไม่นับแล้วกันเนาะนะครับแต่แพงๆเนี่ยมันจะมี บาสเตียนชวายสไตเกอร์นะครับ39ล้านเลยทีเดียวเชียวนะครับ39ล้านเลย นะครับแล้วก็ อีกตัวนึงจะเป็นลูก้าโมดิชนะครับบวก4นะครับบวก4นะครับ38ล้านนะครับแล้วก็ตามมาด้วยเอดองอาซามันมีอยู่แล้วประมาณนี้มีแค่นี้ คือดีสุดแค่2ตัวนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะหวดโมดิตทิ้งแล้วกันนะ เอาให้มันติดบวก5ไปนะครับ เพราะว่าบวก3บวก3 13ล้าน เอา4บวก3แล้วกัน ไม่ติดให้มันรู้ไปฮะ เพิ่มมูลค่าเพิ่มมูลค่า ใครอยากดูกดดอกไม้ด้วยครับมีเศษชงเศษเชลส่งมาได้นะครับ อ่ะโมดิตฮะโมดิตนะฮะ นี่กูลงทุน13ล้านเลยนะเนี่ย เยอะนะ เดี๋ยวตีจบเราก็จะไปนะครับหมดแล้ว เฮ้ยเหลือ MP นี่ดู MP แป๊บ ใช้แต้มด้วยโอเคฮะ MP อันนี้ MP มีแค่ 28,000 เท่านั้นเองครับเพราะงั้นไม่พอเปิดนะไม่พอเปิดอันนี้นะครับถ้าอันนี้มันจะมีลุ้นตำนานได้นะครับตำนานแมนยูแล้วก็ World Best แต่ว่า MP มันมีน้อยเดี๋ยวไว้สิ้นเดือนเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกรอบนึงนะครับ กล่องเบส กล่องเบสอะไรวะ ยังมีอีกเหรอ กล่องเหลืองกล่องเหลืองเปิดไปแล้วนี่เปิดไปตั้งแต่แรกแล้วกล่องเหลืองอะ หมายถึงใน MP เหรอ อ๋ออันนี้เหรอเฮ้ยไม่ใช่ดิ น่าจะเปิดไปหมดแล้วนะ เอาเป็นว่าผมเก็บ MP ไว้ก่อนแล้วกันฮะแล้วเรามาตีบวกปิดท้ายแล้วกันนะลูก้าโมดิตนะครับ อันไหนวะ เอาหวัดดีสวิปด้วยครับผม เฮ้ย ตียังไงเนี่ยแม่งงงภาษามากเลย มันไม่มีใครคิดจะทำ FIFA เกาหลีให้เป็นภาษาอังกฤษบ้างเหรอวะ อ่ะนี่นะครับ กดใช้แต้มอันนี้ใช่ไหม โอกาสติดเพิ่มขึ้น 1.5% อ่ะใช้แต้มนะครับ ดูไม่เป็นเหมือนกันผมไม่ได้ตีบวกมานานมากนะเป็นการเพิ่มมูลค่านะครับถ้าเกิดว่าตีแตก ก็ไม่เสียใจนะเพราะว่าเรามีชวาสไตเกอร์แล้วนะครับแต่ว่าถ้าติดก็ น่าจะดีนะฮะอ่ะโอเคครับลูก้าโมดิต แพงเหมือนกันนะปี15ในเกาหลีอะ ไป เหมือนจะติดว่ะ ให้กูมาตีทำไมเนี่ย อาจจะได้บวก4ก็ได้นะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมเท่านี้ก่อนแล้วกันนะก็สำหรับของฟรีในเกาหลีนะครับใช้เวลาแค่7วันเท่านั้นนะครับก็ได้เงินมาหลาย 10M เหมือนกันนะครับประมาณคือถ้าไม่รวมที่ตีแตกไปเนี่ยได้มาประมาณ เกือบเกือบ 100M เหมือนกันนะขนาดเป็นแค่กิจกรรมเด๋อๆ7วันนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ตำนานด้วยอันนี้คือมันในฐานะที่ผมเป็นคนดวงซวยนะ คือประมาณว่าได้แต่ของไม่ดีนะครับซึ่งคนที่ได้ของดีก็มีเยอะนะครับคิดว่าคนที่นั่งดูก็อาจจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีก็ได้นะครับใครที่กำลังอยากเล่นเซิร์ฟเกาหลีนะครับก็ไปดูที่เว็บ playpoint.info นะครับลิงก์จะอยู่ด้านล่างนะครับผมวันนี้ผมเท่านี้ก่อนละกันครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับสวัสดีครับ